เอ๊ะเพื่อนๆ ครูนันเดินมาผ่านมาหลายรอบแล้วครูนันอยากถ่ายดอกอันนี้ยังแบบติงตังนะคะนี่ ติงตังก็จะพาถ่ายดอกไม้นะคะ แต่ครูนันจะไปเทอร์มินอลปรากฏว่ามันล็อกดาวน์ค่ะเพื่อน ตรงนี้ทางไปอบตนะคะนี่เพื่อน สวยไหม ครูนันเห็นมันสวยครูนันก็เลยอยากถ่ายว่าครูนันเกิดวันจันทร์สีเหลืองจักดอกอะไรแต่ใครรู้บอกเลยนะนี่ เยอะเยอะเป็นแถวยาวไปนึงเลยแต่ครูจะถ่ายต้นเดียวนะมันสวย พอดีเขากำลังซ่อมถนนด้วยค่ะเพื่อน <laughs> นี่ดอกอะไร เสียบไว้อยู่ในรู นี่ดอกอะไร เสียบไว้อยู่ในรูมันจะมีรถเยอะนะคะเพื่อนค่ะ แต่ครูนันก็ไม่ย่นย่อค่ะเพราะคุณชอบดอกไม้ค่ะ สวยไหมคะเพื่อนๆยาวไปนู่นเลยแต่ ขอถ่ายแค่นี้แหละไม่อยากเดินไปไกลเพราะว่ากลัว กลัวรถมันเฉี่ยวมันชนนะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะ สวยไหมเพื่อนๆค่ะอู้ยลมปลิวยิ่งสวยค่ะสีเหลืองค่ะ แจ๊กดอกอะไรใครรู้บอกคุณนั่นเนี่ยเด้อติงตังติงตังดอกอะไรเนี่ยติงตัง อยู่ข้างอบตหัวทะเลค่ะเพื่อนๆเยอะเลยค่ะ คุณครูไปเทอร์มินอลมาปรากฏว่าเทอร์มินอลล็อกดาวน์ ปิดค่ะเพื่อนๆก็เลยไปไม่ได้ ก็เลยมาถ่ายดอกไม้เนี่ยค่ะเพื่อนๆค่ะสวยไหมสวยไหม อยู่ข้างเสาไฟยาวไปถึงโน่นเลยแต่ถ่ายต้นเดียวนี่แหละ สวยบ่สวยบ่หมูขาหมูขาสวยบ่ นั่นดอกอะไร เสียบไว้อยู่ในรูคนมักถ่ายเนาะ คนมักถ่ายจะเห็นอย่างก็อยากถ่ายเด้พี่น้องพวกเฮายูทูบเนี่ยพวกเฮาเป็นคนเก่งเด้อ เอาเอาเอามีผึ้งเข้าไปอยู่ในรูนี่ด้วย นั่นดอกอะไร เสียบไว้อยู่ในรูเห็นบ่เพื่อน งามบ่งามบ่ งามยางคักคนนะผึ้ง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  ผึ้ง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  ผึ้งบินว่อนเลยเพื่อน อุ้ยสวยค่ะเพื่อนค่ะ ต้องมาถ่ายทางนี้เนาะ มาถ่ายทางนี้มันงาม ต้นนี้ดกกว่าเพื่อนเพื่อนคุณเลยมาถ่ายต้นดกนี่แหละ ก็จะมีเสียงมอเตอร์ไซค์วืดไปวืดมา แต่เราก็ไม่เป็นไรนะเพื่อนนะ เรารักที่จะทำนะ สวยบ่ นั่นดอกอะไร เสียบไว้อยู่ในรูคุณน่ะผึ้งบินอยู่ผึ้งมันเอาเกสรดอกไม้ ก็จะมีคนซ่อมถนนที่ข้างอบต แต่มันงามคุณนั่นก็อยากถ่ายหลายวันแล้ว ขี่รถผ่านหลายวันแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ วัยรุ่นกับเอื้อนเปิดปาดว่าเราเพื่อนค่ะ เห็นว่างามบ่เอ้า ผู้ใดสิว่าบ่งามบ่ได้เด้ต้องว่างามนำคู่นั่นเด้ ติงตังเนี่ยเราไปถ่ายเราสินิ่งนะคะติงตังเนี่ย เราสิเป็นคนถ่ายภาพนิ่งถ่ายภาพสวย ถ่ายดอกไม้ถ่ายอะไรสวยเห็นไหม แต่สิมีรถผ่านไปผ่านมานะพี่น้อง <laughs> บ่ว่ากันนะ คนอยากถ่ายทำยังไงล่ะที่นี้มันมีเป็นสิบสิบต้นนะเพื่อนแต่ครูจะถ่ายต้นเดียวนี่แหละ เพราะว่าคุณครูนันชอบดอกไม้สีเหลืองเพราะว่าครูนันเกิดวันจันทร์ วันจันทร์ปีจอนะคะแต่ ชอบแทะกระดูกด้วยค่ะเพื่อนๆค่ะ จะมีเสียงรถแล่นไปแล่นมาได้เพราะว่ามันอยู่ติดถนน อยากถ่ายมันสันเถอะ เอาเสียงออกก็เอาว่าเป็นหรอกพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวจะเอาเพลงเข้า โอเคนะคะ นี่เดี๋ยวอุ้ยลมพัดแห่งสวยค่ะเพื่อน ต้นนี้ดกกูโมสันนี้อยู่สิบกว่าต้นคนละ แต่ว่าต้นนี้ดกกว่าเพื่อนค่ะเพื่อนค่ะ ต้นนี้ดกกว่าหมู่ค่ะเพื่อนค่ะ เห็นไหมวิวสวยไหม ก็สิยืนตากแดดย้อนหยัง ย้อนว่า ผู้จะขาโควิดนะไปตลาดมาว่าไปซื้อใบแมงลักกับ ใบแมงลักกับอหย่างว่ากับพริกสดมาเพื่อนๆว่าจะไปแกงหน่อไม้ส้มนะ หน่อไม้ส้มบ้านเฮานะ มักกินได้ได้แกงหน่อไม้ส้มคู่นั้นนะ มันสวย พอเห็น ยูทูบ ก็เห็นหยังก็อยากถ่ายเบิดเนาะ <laughs> จักหมู่สิเบิ่งให้บ่เบิ่งให้ดอกมาเบิ่งให้เด้อนิดนึงก็ยังดีเด้อที่รักจุ๊บจุ๊บ สวยบ่พี่น้องสวยอีหลีเด้อนี่ สวยอีหลีเด้อนะมันสิมีรถซ่อมถนน บ่อยแถวนี้ทางไปอบตคุณไปตลาดมาไปธนาคารไปเทอร์มินอลก็ปิดค่ะเพื่อนๆวันนี้เทอร์มินอลปิด work from เอล็อกดาวน์โคราชยี่สิบเก้าจังหวัดโคราชก็โดนค่ะเพื่อนๆโคราชก็โดนล็อกดาวน์โอ้ผึ้งมันมาตอมหัวกูแล้ว มันสิกัดกูด้วยนี่ผึ้งนี่ สิบสิบตอนแรกสิบสามจังหวัดโคราชเพิ่มอีกยี่สิบเก้าโคราชโดนกูไปเทอร์มินอลมาว่าสิไปอัน จ่ายค่าโทรศัพท์ปรากฏว่า ปรากฏว่าจ่ายไม่ได้ เพราะว่ามันล็อกดาวน์เขาบอกว่าไม่มีครับประสันย่ามว่าบ่มีครับประสัน มีแต่อาหารครับประสันย่ามว่าเด้ยามว่าเด้ อุ้ยยิ่งยิ่งลมพัดยิ่งสวยเนาะเพื่อนเนาะ อุ้ยสวยจริงๆค่ะเพื่อนอยากถ่ายหลายวันแล้วลืมเอากล้องมา วันนี้ไม่ลืม มันอยู่ติดถนนได้เพื่อนๆมันอยู่มีอยู่สิบกว่าต้นพุ่นละ สวยปะสวยปะ ยามลมพัดแห่งงามมันจักนาทีเลย อ่าโอเคนะคะ โอเคนะคะนะคะ นะคะนะคะเอาไปจ่อใกล้ๆกัน นะคะ นะคะอุ้ยสวยสวยสวยค่ะเพื่อนๆดูมันปิวดิ อุ้ยงามแท้ๆไม่อยากจากเธอไปเลยดอกไม้จ๋า ดอกไม้จ๋าอยากอยู่กับดอกไม้จ้ะ ดอกไม้สวยค่ะสวยจริงๆค่ะดอกไม้ที่รักจุ๊บๆนะคะรักดอกไม้ค่ะ